ในโลกที่แชทกลุ่มมีนับสิบ โลกที่ไถฟีดแล้วเจอคนเป็นล้าน แต่ทำไมบางครั้งเรากลับรู้สึกว่ายิ่งเชื่อมต่อมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้น สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ใจที่ตื่นรู้ พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนได้ค้นพบความสุขที่ยั่งยืนด้วยพุทธปัญญา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงทักษะที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ นั่นก็คือศิลปะแห่งการสื่อสารอย่างมีสติค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปคุยกันด้วยใจเลยค่ะ การสื่อสารที่ทำให้เราห่างกันเกิดขึ้นได้ยังไง เราทุกคนสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา ทั้งกับเพื่อน คนรัก หรือแม้แต่คนในครอบครัว แต่เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าพูดไปแล้วทำไมเขาไม่เข้าใจ หรือทำไมเราถึงทะเลาะกันง่ายจัง ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราสื่อสารไม่เป็นค่ะ แต่เราอาจจะสื่อสารโดยขาดสติ เรามักจะพูดก่อนคิด เราฟังเพื่อรอจังหวะโต้ตอบ เราสื่อสารผ่านหน้าจอ จนลืมไปว่าการสื่อสารที่แท้จริงต้องมาจากใจที่เชื่อมโยงกัน และนี่คือต้นตอที่ทำให้คนในยุคนี้ยิ่งใกล้กันทางกาย แต่กลับห่างกันทางใจมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ มาเจาะลึกศิลปะแห่งการสื่อสารอย่างมีสติ เราจะอิงหลักสัมมาวาจาและเมตตาค่ะ ในพุทธศาสนามีหลักสำคัญที่เรียกว่าสัมมาวาจาหรือการเจรจาชอบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมรรคมีองค์แปด สัมมาวาจาไม่ใช่แค่การพูดความจริงเท่านั้น แต่ยังหมายถึงอะไรได้บ้าง หนึ่ง พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ไร้สาระ ถ้าคำพูดนั้นไม่สร้างประโยชน์ ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ลองถามตัวเองก่อนว่าจำเป็นต้องพูดหรือไม่ สอง พูดด้วยความอ่อนโยน ไม่หยาบคาย คำพูดที่มาจากใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา จะเป็นคำพูดที่อ่อนโยนและให้เกียรติเสมอ สาม พูดแต่ความจริงไม่โกหก การพูดความจริงสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจในความสัมพันธ์ค่ะ และข้อที่สี่ พูดเพื่อสร้างความสามัคคีไม่ส่อเสียด เลือกที่จะพูดในสิ่งที่ช่วยเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน ไม่ใช่ทำให้คนแตกแยกค่ะ สติและเมตตาหัวใจของการสื่อสารที่ลึกซึ้ง การพูดแบบมีสติคือการพูดที่เกิดจากการรู้ตัวในทุกขณะจิตว่าเรากำลังจะพูดอะไรและทำไมถึงต้องพูด ส่วนการพูดแบบมีเมตตา คือการพูดที่มาจากใจที่ปรารถนาดี อยากให้อีกฝ่ายมีความสุข เมื่อเรามีสติและเมตตาเป็นพื้นฐาน คำพูดของเราจะกลายเป็นสะพานที่เชื่อมโยงใจ ไม่ใช่กำแพงที่แบ่งแยกเราออกจากกัน มาฟังสี่เทคนิคการฝึกสื่อสารอย่างมีสติ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันกันค่ะ แล้วเราจะฝึกการสื่อสารอย่างมีสติในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง ข้อที่หนึ่ง ฝึกการหยุดก่อนพูด เมื่อมีอารมณ์โกรธ หรือรู้สึกอยากจะพูดอะไรที่ไม่ดีออกไป ลองฝึกหายใจลึกๆ แค่สักสามวินาที สติเราจะกลับมาทันทีค่ะ ข้อสอง ฝึกฟังอย่างลึกซึ้ง ลองฟังเพื่อความเข้าใจอีกฝ่ายอย่างแท้จริง ไม่ใช่ฟังเพื่อรอจังหวะโต้ตอบ หรือตัดสินเขาในใจ ข้อสาม ฝึกทบทวนคำพูด ก่อนที่จะพูดเรื่องสำคัญ ลองตั้งคำถามกับตัวเองก่อนค่ะ หนึ่ง จริงไหม สอง มีประโยชน์ไหม และ สาม พูดแล้วเขาจะรู้สึกยังไง ข้อที่สี่ ฝึกเขียนอย่างมีสติ แม้แต่การพิมพ์ในแชท ลองฝึกคิดก่อนส่ง พิมพ์ด้วยใจที่เมตตา แล้วจะลดความเข้าใจผิดได้เยอะเลยค่ะ จำไว้นะคะว่าศิลปะแห่งการสื่อสารอย่างมีสติ ไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด แต่มันคือการฝึกฝนใจของเราให้สงบและเปี่ยมด้วยเมตตาต่างหากค่ะ ซึ่งเมื่อทุกคนคุยกันด้วยหัวใจ ก็จะพบว่าความสัมพันธ์ของเราจะลึกซึ้งและมีความสุขมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ หากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้เรื่องการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงจากภายในให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ โปรดติดตามพอดแคสต์ของเราตอนต่อไปนะคะ เราจะมีเนื้อหาดีๆที่ช่วยทุกคนได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีวิธีสื่อสารอย่างมีสติในแบบของคุณยังไงบ้าง มาแบ่งปันเคล็ดลับกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ วันนี้ใจที่ตื่นรู้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ